โอ้โห ในเฟิร์สเอาแล้วเฮ้ยมองไปแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยน้องแม่น้องแม่โอ้
Thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
ฮะ เฮ้ยผมอีกแล้ว ผมอีกแล้ว ไม่ให้แมสนำมั่งอ่ะ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unique Biker ให้สมาชิกคนนี้ วันนี้เราก็จะไปขับรถเล่นกันนะเป็นการ เทสรถไปด้วยเพราะว่าเพิ่งปรับอะไรมาใหม่ๆนะจ๊ะ <laughs> นี้นายเฟิร์สเซียนนะเลยช่วยมาขับรถเล่น <laughs> วันนี้เราก็มี น้องแมสซ่าตารีบัน <laughs> กับนายเฟิร์สนะ เอฟ ที Biker นะจ๊ะ นี่เราก็กำลังจะไปขับรถเล่นแถว สายใหม่นะ เดี๋ยวผมวอร์มเครื่องก่อน รถนายเฟิร์สทำมาใหม่นะก็เลย เซียนอยากขับรถเล่น <laughs> อยู่ด้านหลังกันนะจ๊ะ แต่ไม่มีใครแซงผมขึ้นไปจริงๆใช่ไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่ว่าถนนโล่งๆดีกว่าเนาะ โอเคไป
A few moments later.
โอ้รถเป็นไรอ่ะ
รถหลุด
<laughs> น็อตหลุดอ่ะ
มันดังก็มันไม่หลุดเดี๋ยวมันดัง
ไปไหนกันเรา
ฮะ
ไปไหน
จับจีพีเอส
จับ จี พี เอส เล่น ไปครับ รถในเฟิร์สน็อตหลุด <laughs> เฮ้ยรถหลุดนะจ๊ะ รถแรงก็แบบนี้แหละ
A few moments later.
ไปกันเลยจ้า โอ้โห ในเฟิร์สเอาแล้วเฮ้ยหมดไปแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยน้องแม่น้องแม่โอ้ยสุดยอดเลยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียว ร้อยยี่แล้วร้อยยี่แล้ว เออเออเออ สะพานสะพาน ร้อยยี่สิบ น่าจะไปได้อีกนะ อะไรดัง เหมือนจะมีเสียงอะไรดังรถผม ไม่มีอะไรนะ ปกติ เดี๋ยวนายช่างจอดดู จี พี เอส เราก็ดู จี พี เอส เรานะ มาร้อย โอ้ตองหนึ่ง เคลื่อนไปเยอะเลย
ตกใจนึกว่าไม่ได้อ่าน อ่ะดูจีไปกันดีกว่าได้เท่าไหร่วะ ร้อยยี่สิบ <laughs> ได้เท่าไหร่ เฮ้ยร้อยยี่สิบเจ็ดเลยอ่ะทำไมพี่ได้น้อยจังวะ
<laughs> ผมได้น้อยกว่าเพื่อน
ได้เท่าไหร่
ร้อยสิบเอ็ด
แต่ว่ามันยังไม่สุดเลยกลับมาหนุกๆ ผมผมไม่เขา พี่เป็นไง ขึ้นเนี่ยได้ได้เนี่ยปัดแล้ว แล้ว พอตบตบตบสามมันเกียร์ไม่เข้า ตบสองไม่เกียร์สามเกียร์ไม่เข้าผ่อนผ่อนปุ๊บอ้าวซัดต่อ อ้าว ความเร็วไม่ได้เลยรถไฟแค่ร้อยยี่เลย
แต่ว่าลงลงสเตอร์หน้าไม่เพี้ยนเยอะเลยนะ หน้าไม่อยู่ร้อยยี่เมื่อกี้
ทำไมร้อยยี่เหรอ เวียนอีกแล้ว
A few moments later.
คลิปนี้ก็มาขับเล่นหนุกๆนะ แล้วเลยลองจับ จี พี เอส ดูว่าไมค์มันเพี้ยนเยอะไหมนะ ก็ผมขับไม่เก่งนะ <laughs> สับเกียร์อะไรก็ยังแบบ สู้แบบช่างเฟิร์สไม่ได้ <laughs> ยังงูปลาอยู่นะก็เดี๋ยวก็ จะพัฒนาเรื่อยๆนะจ๊ะ อะไรดังวะ โอเคก็ถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมมันน่าจะ เอาอะไรมาลงก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ